คุณอยากจะดึงดูดคนดีๆ เข้ามาในชีวิตคู่ของคุณนะคะ คุณจะต้องระวังสิ่งนี้นะ หลายๆ คนทำผิดพลาดนะคะ ในการที่โชว์โปรไฟล์ของตัวเองแบบให้ดู look ไม่แพง look ไม่แพงไม่ใช่ว่าเราจำเป็นจะต้องซื้อแบรนด์เนมเข้ามาใส่ตัวเองนะคะ แต่การนำเสนอตัวเองอะค่ะ เป็นแบบคนที่ดูไม่มีคุณค่าเลยนะคะ หลายๆคนนะคะ ไม่มีความเป็นตัวเอง เห็นหลายๆคนเห็นยอดไลค์ของคนอื่นนะคะ เฮ้ย การแสดงออกแบบนี้อาจจะดีนะ คุณอยากจะดึงดูดนะคะ ให้คนมาไลค์คุณ แต่คุณลืมไปค่ะ วันนี้ถ้าคุณอยากจะดึงดูดคนดีๆ อยากจะดึงดูดคนคุณภาพมาเป็นคู่ชีวิตของคุณ คุณต้องจินตนาการค่ะ ว่าถ้าคุณโพสต์รูปนี้ลงโซเชียล มันจะทำให้เขาอยากจะได้คุณมาเป็นคู่ชีวิตแต่งงานกับคุณหรือเปล่า หลายๆคนนะ LadyJu เห็นนะคะ ว่าเขาโพสต์แบบไร้สาระ โพสต์แบบไม่โอเคนะคะ โพสต์รูปเซ็กซี่โชว์มากจนเกินไป ถามจริง คุณคิดว่าผู้ชายคุณภาพอยากแต่งงานกับผู้หญิงแบบนี้ไหม ต้องเอาไปคิดนะคะ นี่คือสิ่งที่ LadyJu เป็นห่วงและก็รักทุกคนมากจริงๆ เลยนำมาบอกต่อ ก็อวยพรนะคะ ใครที่กำลังอยากจะดึงดูดรักนะคะ ก็ขอให้ดึงดูดรักที่ใช่ให้สำเร็จ และมีความสุขในทุกๆวันนะคะ